สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมสินค้าใหม่กันค่ะ ตัวนี้ รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF514MU ค่ะ ขวัญใจชาวปีศาจแดงแมนยูนั่นเองนะคะ กับรถแทรกเตอร์ยันม่าขนาด 51 แรงม้า ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ ตัวนี้หล่อๆเดิมๆเลยค่ะ สีสันเดิมทุกจุด ด้านหน้าเราใส่ยางใหม่นะคะ ด้านหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวนะคะ สภาพสวยๆ อุปกรณ์ต่อพ่วงใส่เป็นผานพวนใหม่จาก LCS ให้นะคะ เป็น 624 จาก LCS นะคะ ตัวนี้บัว 11 นะคะ ท่านใดมองหากันอยู่นะ ด้านหลังก็งามๆเดิมๆค่ะ นี่เลยทุกจุดเดิมมากๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ พร้อมใช้งาน หลังคาไม่มีแตก กระจกใสให้เรียบร้อย สภาพยางหลังอีกด้านหนึ่งสวยๆนะคะ กระทะล้อสีสันเดิมๆสำหรับตัวนี้นะคะ EF514MU ค่ะ ยางหน้าเป็นยางใหม่นะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมมากๆนะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ยันม่า51 แรง ตัวแมนยูนะคะ ระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะ ชั่วโมงทำงานนี่ค่ะ 235 ชั่วโมงเท่านั้น ตัวนี้สวยเดิมนะคะ ตัวรถเนี่ยไม่ผ่านการเก็บสีและยังไม่ได้ผ่านการล้างเลยนะ ให้ชมกันแบบสภาพก่อนล้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บริเวณห้องโดยสารนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบาะนั่งกว้างๆนะคะ บริเวณห้องโดยสารกว้าง ยังไม่ได้ล้างเลย อันนี้ยังอยู่ <laughs> จากเจ้าของเดิมนะคะ เดี๋ยวเราแกะให้นะ พวกนี้เราแกะเราก็ล้างให้หมดนะคะ ปิ่นให้ชมแบบก่อนล้างเลยนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ บริเวณที่พักเท้าก็ยังสวยอยู่นะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ จุดมาร์กต่างๆ นี่ค่ะ สวยเดิมจริงๆนะคะ หลายๆท่านถามมาอยากเห็นรถสภาพสวยเดิมนี่เลยค่ะ ยังไม่ได้ผ่านการอาบน้ำเลยนะคะ เดิมๆแต่ก็พร้อมใช้นะคันนี้สภาพสวยๆสำหรับยันม่า51แมนยูนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาแล้วก็ผานไถใหม่เนี่ยหล่อๆแบบนี้ในราคาเพียง 458,000 บาทเท่านั้นนะคะ 458,000 บาทเท่านั้นถูกใจสภาพเรื่องราคาคุยกันได้ค่ะ ยกหูมาคุยกันที่ 0810462640 ได้เลยนะ ปิ่นอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวปิ่นมีวิดีโอการขับขี่ใช้งานให้ชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ